คือในหมวดที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการจัดระเบียบบริหารในส่วนกลางนะครับแต่นี้พอมาหมวดที่สองเนี่ยก็จะเป็นการจัดระเบียบบริหารราชการในส่วนเขตพื้นที่การศึกษานะครับในหมวดสองนะครับในหมวดสองเนี่ยการจัดระเบียบบริหารราชการในเขตพื้นที่การศึกษาการบริหารการศึกษาเนี่ยการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยให้ยึดเขตพื้นที่การศึกษาก่อนถ้าถามยึดยึดเขตพื้นที่การศึกษาโดยคำนึงถึงอันดับแรกเลยคือระดับของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับสองคือจำนวนสถานศึกษาสามคือจำนวนประชากรสี่วัฒนธรรมแล้วก็ห้าความเหมาะสมด้านอื่นอันดับแรกเลยก็คือในการคำนึงถึงการบริหารการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับในระดับเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยให้คำนึงถึงระดับของการศึกษาขั้นพื้นฐานก่อนตรงนี้ถ้าจะอธิบายให้มองเห็นภาพได้ชัดท่านก็คงจะรู้จักโรงเรียนขยายโอกาสใช่ไหมครับโรงเรียนขยายโอกาสนั้นทำไมโรงเรียนขยายโอกาสถึงได้อยู่สพปนะครับทำไมถึงได้อยู่สพปทำไมไม่อยู่สพมเพราะว่าเขาคำนึงถึงระดับของการศึกษาขั้นพื้นฐานก่อนนี่แหละเป็นอันดับแรกถ้าเราดูเนาะโรงเรียนขยายโอกาสเนี่ยจะมีป หนึ่งถึงป หกถูกไหมครับอันเนี้ยหกระดับชั้นนะฮะอันนี้หกระดับชั้นแต่ทีนี้ถ้าเราดูสปมก็คือมีม หนึ่งถึงม หกอันนี้ก็จะมีหกระดับชั้นเหมือนกันแต่ว่าโรงเรียนขยายโอกาสมีแค่ม หนึ่งถึงม สามอ่าก็มีแค่สามระดับชั้นเพราะฉะนั้นระดับชั้นประถมคือป หนึ่งถึงป หกจะมากกว่าม หนึ่งถึงม สามที่มีแค่สามระดับใช่ไหมครับอันนี้มีหกระดับโรงเรียนขยายโอกาสจึงอยู่กับสปปเพราะว่ามีป หนึ่งถึงป หกถึงหกระดับชั้นแต่ถ้าเป็นมัธยมนะครับม หนึ่งถึงม หกก็จะมีหกระดับชั้นจึงอยู่สปมเพราะว่าเขาคำนึงถึงระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานตรงนี้เป็นอันดับแรกนะสูตรจำก็ดับฐานกรวัดสมนะครับดับฐานกรวัดสมอันนี้คือการจัดระเบียบบริหารราชการในเขตพื้นที่การศึกษานะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจะเป็นผู้ประกาศเขตพื้นที่การศึกษาโดยคำแนะนำของสภาการศึกษาตรงนี้นะครับโดยคำแนะนำของสภาการศึกษามีอำนาจในการประกาศนะครับในการประกาศในราชกิจจานุเบกษากำหนดเขตพื้นที่การศึกษาการกำหนดเขตพื้นที่การศึกษาจะทำเป็นประกาศกระทรวงนะครับจะทำเป็นประกาศกระทรวงต่อมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยคำแนะนำของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีอำนาจในการประกาศให้สถานศึกษาใดเนี่ยจะสังกัดในเขตพื้นที่การศึกษาประถมหรือมัธยมก็ทำเป็นประกาศกระทรวงเช่นเดียวกันอ่ะพูดง่ายๆว่าถ้าเขาสอบถามว่าในการประกาศให้โรงเรียนใดสังกัดในเขตพื้นที่ใดให้ตราเป็นกฎหมายใดก็เป็นประกาศกระทรวงในการกำหนดเขตพื้นที่การศึกษาให้ทำเป็นกฎหมายใดก็เป็นประกาศกระทรวงอันนี้คือเขตพื้นที่การศึกษานะฮะต่อมาในมาตราที่สามสิบ สิบสี่ มาตรา สามสิบสี่ คือให้จัดระเบียบบริหารราชการของเขตพื้นที่การศึกษาดังต่อไปนี้ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจะแบ่งส่วนราชการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยให้ทำเป็นประกาศกระทรวงนะครับให้ทำเป็นประกาศกระทรวง โดยคำแนะนำของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับก็คือกบถเพราะฉะนั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาการแบ่งส่วนราชการต่างๆเนี่ยนะครับการแบ่งส่วนราชการนะครับในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานั้นให้ทำเป็นประกาศกระทรวง โดยคำแนะนำของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่วนประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องของการแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในมีการแก้ไขฉบับที่สองคือปีสองพันหกสิบเอ็ดเนี่ยเพื่อให้การดำเนินการการแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานั้นเป็นไปด้วยความเหมาะสมกับภารกิจปริมาณและก็คุณภาพในการจัดการศึกษาในแต่ละเขตพื้นที่การศึกษานะครับการแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานั้นทั้งสปปและสปมจะแบ่งเหมือนกันนะครับก็คือมีอยู่ด้วยกันสิบกลุ่มสิบกลุ่มประกอบด้วยเก้ากลุ่มบวกกับอีกหนึ่งหน่วยกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มอำนวยการกลุ่มที่สองคือกลุ่มนโยบายและแผนกลุ่มที่สามคือกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกลุ่มที่สี่คือกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์กลุ่มที่ห้ากลุ่มบริหารงานบุคคลกลุ่มที่หกคือกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษากลุ่มที่เจ็ดคือกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษากลุ่มที่แปดคือกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษากลุ่มที่เก้าคือหน่วยตรวจสอบภายในซึ่งหน่วยตรวจสอบภายในนั้นให้ปฏิบัติงานเนี่ยขึ้นตรงต่อหัวหน้าส่วนราชการเลยนะครับก็คือขึ้นตรงต่อผอ.เขตนะครับขึ้นตรงต่อผอ.เขตอันนี้เฉพาะหน่วยตรวจสอบภายในส่วนกลุ่มล่าสุดที่เพิ่มเติมมานะครับจากเดิมเนี่ยมีเก้ากลุ่มอะไรอย่างนี้เนาะตอนนี้ที่เพิ่มเติมมาใหม่ก็คือในกลุ่มที่สิบคือกลุ่มกฎหมายและก็คดีอันนี้ก็ให้ปฏิบัติงานขึ้นตรงต่อผอ.เขตเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่ด้วยกันสิบกลุ่มนะแต่สิบกลุ่มนั้นเขาจะเรียกว่าเก้ากลุ่มหนึ่งหน่วยนะครับเก้ากลุ่มหนึ่งหน่วยบวกอีกหนึ่งหน่วยแล้วแต่นะครับว่าเขาจะถามยังไงแต่ว่าให้รู้ว่ามันมีสิบกลุ่มนะครับมีสิบกลุ่มถ้าถามเป็นส่วนราชการเนี่ยมีสิบส่วนราชการแต่ถามว่าเป็นกลุ่มมีเก้ากลุ่มหนึ่งหน่วยนะครับสูตรในการจำนะครับสูตรในการจำก็คือหน่วยโยไกเงินคนพระเทศส่งในหมายนะครับการแบ่งกลุ่มนะครับการแบ่งกลุ่มมากกว่านี้หรือแบ่งกลุ่มเป็นศูนย์เนี่ยหมายถึงว่าศูนย์นั่นศูนย์นี่นะครับศูนย์กฎหมายศูนย์ส่งเสริมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก่อนหรือว่ากบถ.ส่วนการแบ่งกลุ่มงานในกลุ่มนะครับอันนี้ก็คืองานที่แบ่งออกมาจากกลุ่มเนาะในกลุ่มแล้วก็ยังมีงานต่างๆออกมาจากกลุ่มแตกย่อยออกไปอีกเนี่ยให้จัดทำเป็นประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโดยขอความเห็นชอบจากอกคศเขตพื้นที่การศึกษานะครับส่วนการแบ่งส่วนราชการในสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นนะครับให้เป็นไปตามระเบียบของอกค สเขตพื้นที่การศึกษา ตรงนี้หมายความว่าไง ตรงนี้อธิบายตรงนี้นะครับ เรื่องของการออกเป็นกฎหมายอะไรต่างๆแล้วเนี่ยคืออย่างนี้ในเรื่องของการแบ่งส่วนราชการเนาะการแบ่งส่วนราชการเนี่ยมันจะมีหนึ่งการแบ่งส่วนราชการในส่วนกลางสองการแบ่งส่วนราชการในเขตพื้นที่การศึกษาใช่ไหมครับสามการแบ่งส่วนราชการในสถานศึกษาคราวนี้ข้อสอบเวลาออกเขาจะถามว่าการแบ่งส่วนราชการในส่วนกลางให้ตราเป็นกฎหมายใดอย่างเงี้ยในการแบ่งส่วนราชการของเขตพื้นที่การศึกษานั้นให้ตราเป็นกฎหมายใดนะครับการแบ่งส่วนราชการในสถานศึกษาให้ตราเป็นกฎหมายใดคราวนี้เราจะทำข้อสอบอย่างไรวิธีการนะครับวิธีการวิธีการจำหรือวิธีการไปทำข้อสอบเนาะให้ดูที่โจทย์ถ้าในโจทย์นะครับถ้าในโจทย์เนี่ยถ้าในโจทย์มีคำว่ามีคำว่าหลักเกณฑ์มีคำว่าหลักเกณฑ์อันนี้ให้เราตอบไปเลยว่าให้ตราเป็นกฎหมายว่าเป็นกฎกระทรวงนะครับอายุตัวอย่างเช่นหลักเกณฑ์ในการแบ่งส่วนราชการในส่วนกลางให้ตราเป็นกฎหมายใดเราก็ตอบว่ากฎกระทรวงหลักเกณฑ์ในการแบ่งส่วนราชการในเขตพื้นที่การศึกษาให้ตราเป็นกฎหมายใดแล้วก็ตอบว่ากฎกระทรวงหลักเกณฑ์ในการแบ่งส่วนราชการในสถานศึกษาที่ของรัฐที่สังกัดอยู่ในสำนักงานเขตเนี่ยให้ตราเป็นกฎหมายใดเราก็ตอบว่ากฎกระทรวงให้หมดเลยตอบเป็นกฎกระทรวงเลยแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเขาในโจทย์ไม่มีคำว่าหลักเกณฑ์ไม่มีคำว่าหลักเกณฑ์เนาะถ้าไม่มีคำว่าหลักเกณฑ์เราทำยังไงไม่มีคำว่าหลักเกณฑ์ก็คือถ้าในส่วนกลางนะครับในส่วนกลางมันจะใหญ่กว่าเนาะให้ตอบกฎกระทรวงถ้าในเขตพื้นที่การศึกษาให้ตอบเป็นประกาศกระทรวงถ้าในสถานศึกษาให้ตอบเป็นระเบียบตามระเบียบของอกคสเขตพื้นที่การศึกษากำหนดให้ตอบระเบียบกฎกระทรวงประกาศกระทรวงระเบียบระเบียบของอกคสประกาศกำหนดนะครับหลักการตรงนี้นะครับให้เราจำไว้ในการทำข้อสอบนะครับถ้าเขาถามว่าในโจทย์ถามว่าหลักเกณฑ์ในการแบ่งส่วนราชการให้ตราเป็นกฎหมายใดตอบไปเลยครับว่ากฎกระทรวงหลักเกณฑ์ในการแบ่งส่วนราชการในเขตพื้นที่การศึกษาก็ตอบไปเลยครับว่ากฎกระทรวงหลักเกณฑ์ในการแบ่งส่วนราชการในสถานศึกษาของรัฐที่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็ตอบไปเลยครับว่ากฎกระทรวงแต่ถ้าไม่มีคำว่าหลักเกณฑ์นะเขาถามว่าการแบ่งส่วนราชการในส่วนกลางอันนี้เราต้องตอบกฎกระทรวงการแบ่งส่วนราชการในเขตพื้นที่การศึกษาให้ทำเป็นประกาศกระทรวงเราตอบประกาศกระทรวงการแบ่งส่วนราชการในสถานศึกษาที่เป็นของรัฐในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้ทำเป็นตรากฎหมายเป็นอะไรก็คือเป็นระเบียบที่อกคสเขตพื้นที่การศึกษากำหนดนะครับเนี่ยเพราะนั้นหลักการจำตรงนี้นะครับอ่านะฮะส่วนมาตราที่สามสิบห้าสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเฉพาะที่เป็นโรงเรียนจะมีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับนะตามกฎหมายมหาชนเมื่อมีการยุบเลิกนิติบุคคลนะครับเมื่อมีการยุบเลิกนิติบุคคลก็จะสิ้นสุดลงคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาหรือว่าอกคสเขตพื้นที่การศึกษาหรือว่าสำนักงานเขตนะครับจะเป็นผู้ที่ประกาศยุบเลิกนะครับความเป็นนิติบุคคลจะก็จะสิ้นสุดลงนะฮะต่อมามาตราที่สามสิบแปดให้มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเนาะให้มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโดยสถานศึกษาระดับอุดมศึกษาที่ต่ำกว่าปริญญาสถานศึกษาอาชีวศึกษาสถานศึกษาปฐมวัย <coughs> และก็ศูนย์การเรียนจะไม่มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับจะไม่มีนะฮะโดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นจะมีวาระสี่ปีติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้โรงเรียนขนาดเล็กก็คือมีนักเรียนไม่เกินสามร้อยคนจะมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นสองคนโรงเรียนขนาดใหญ่นะจะมีนักเรียนเนี่ยถ้ามีนักเรียนเกินสามร้อยคนคำว่าเกินสามร้อยคนก็คือสามร้อยหนึ่งคนนะคือถ้ามีสามร้อยพอดีเนี่ยจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะถ้าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่คือต้องเกินสามร้อยคนก็คือสามร้อยหนึ่งคนขึ้นไปอันนี้จะได้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยสิบห้าคนซึ่งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือประธานกรรมการประธานกรรมการนั้นจะมาจากผู้ทรงคุณวุฒิมาจากการเลือกผู้ทรงคุณวุฒิท่านหนึ่งมาเป็นประธานกรรมการสองผู้แทนผู้ปกครองนะครับหนึ่งคนสามผู้แทนครูครูในโรงเรียนนะครับหนึ่งคนสี่ผู้แทนองค์กรชุมชนนะระวังคำว่าองค์กรด้วยนะมีคำว่าองค์กรด้วยนะครับผู้แทนชุมชนเฉยๆเนี่ยไม่ถูกนะครับผู้แทนองค์กรชุมชนหนึ่งคนห้าผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งคนหกผู้แทนศิษย์เก่าหนึ่งคนเจ็ดผู้แทนพระหรือศาสนาอื่นนะครับถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กหนึ่งรูปถ้าโรงเรียนขนาดใหญ่ก็สองรูปนะครับหรือสองคนก็แล้วแต่นะฮะแปดนะครับผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงคุณวุฒิโรงเรียนขนาดเล็กหนึ่งคนโรงเรียนขนาดใหญ่หกนะครับโดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับเป็นกรรมการและเลขานุการเพราะนั้นก็เป็นสูตรท่องจำว่าทานคองคูชุมถิ่นเก่าพระวุฒิเลนะครับคราวนี้มาถึงประเด็นที่สำคัญที่น่าจะออกข้อสอบก็คือในมาตราสามสิบเก้านี่แหละนะครับมาตราสามสิบเก้าเนี่ยเขาบอกว่าสถานศึกษาจะมีผู้อำนวยการสถานศึกษาเขาใช้คำว่าผู้อำนวยการนะครับเพราะฉะนั้นในมาตราสามสิบเก้านี้นะครับไม่เกี่ยวกับรองผอ.นะไม่เกี่ยวกับรองผอ.โรงเรียนรองผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับเขาใช้เฉพาะคำว่าผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับจะเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้หนึ่งบริหารกิจการให้เป็นไปตามกฎหมายอันนี้คือหน้าที่ผอ.นะครับสองนะครับประสานการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษานะเพราะฉะนั้นหน้าที่ประสานระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษานั้นก็เป็นหน้าที่ของคนที่เป็นผอ.นะครับเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาควบคุมดูแลบุคลากรการเงินพัสดุสถานศึกษาสามเป็นผู้แทนของสถานศึกษาในการทำนิติกรรมตามวงเงินที่ได้รับมอบหมายอ่าอย่างเช่นอ่าสัญญาจัดซื้อจัดจ้างนะครับหรือการก่อสร้างอะไรต่างๆให้เป็นผู้แทนของสถานศึกษาสถานศึกษาในการทำนิติกรรมตามวงเงินที่ได้รับมอบหมายนะครับสี่ทำรายงานประจำปีก็คือก็คือ ซานั่นแหละนะ ซานะ Self Assessment Report นะครับเอ่อทำรายงานประจำปีเสนอต่ออกคสเขตพื้นที่การศึกษาเป็นหน้าที่ของผอ.นะครับข้อห้านะครับอนุมัติประกาศนียบัตรและก็วุฒิบัตรของสถานศึกษาตามระเบียบที่คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดนะครับเจ็ดปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมายนะฮะนี่คือมาตราสามสิบเก้าสถานศึกษามีผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นผู้บังคับบัญชาอย่างที่ผมเคยติวอยู่บ่อยๆก็คือผอ.เนี่ยจะมีกระบี่เขาเรียกว่ากระบี่คู่พิฆาตกระบี่ก็คืออำนาจตรงนี้แหละกระบี่คู่พิฆาตเพราะว่านะผอ.จะมีอำนาจอยู่ด้วยกันสองมาตราคือมาตราสามสิบเเก้า ของพรบระเบียบบริหารราชการกระทรวงกับอีกหนึ่งคือในมาตราที่ ยี่สิบเจ็ด ของพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพราะนั้นผอ.จะเป็นกระบี่คู่พิฆาตแต่รองผอ.เนี่ยจะเป็นกระบี่เดียวดายนะครับเพราะผอ.จะมีอำนาจหน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือมีอำนาจสั่งข้าราชการเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาได้เนี่ยจะอยู่ในมาตราที่ ยี่สิบเจ็ด ของพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับนี้เพราะฉะนั้นสูตรจำในมาตรา สามสิบเก้า ของผอ.หรือผู้อำนวยการสถานศึกษาก็คือนะสูตรจำนะครับบริหารกิจการประสานทรัพย์นิติกรรมทำรายงานอนุมัติปฏิบัติอื่นนะครับนะบริหารกิจการประสานทรัพย์นิติกรรมทำรายงานอนุมัติปฏิบัติอื่นต่อมาเรามาดูในหมวดที่สี่หมวดสี่คือการปฏิบัติราชการแทนการปฏิบัติราชการแทนนั้นให้เราจำว่าการปฏิบัติราชการแทนนั้นคือเจ้าของอำนาจปฏิบัติงานอยู่นะไม่ได้ไปไหนไม่ได้เกษียณไม่ได้ตายไม่ได้อะไรแต่ว่าเป็นการมอบหมายนะครับมอบหมายงานบางอย่างบางเรื่องให้คนอื่นเนี่ยนะครับทำแทนนะครับอาจจะมีหลายเรื่องก็เลยให้คนอื่นช่วยทำแทนก็การปฏิบัติราชการแทนก็คือเป็นการกระจายอำนาจนั่นเองนะครับเป็นการมอบอำนาจโดยคำนึงถึงความเป็นอิสระและก็ความคล่องตัวในมาตราที่ สี่สิบสี่ มันจะไม่เหมือนกับการรักษาราชการแทนนะการรักษาราชการแทนเนี่ยมันจะเป็นการเขาไม่อยู่เสียชีวิตตายเกษียณปฏิบัติงานไม่ได้ป่วยอะไรก็ว่าไปอันนั้นคือต้องรักษาราชการแทนแต่ปฏิบัติราชการแทนนี่คืออยู่ปฏิบัติงานอยู่ตลอดนะครับแต่ว่ามอบหมายเป็นการกระจายอำนาจมอบหมายให้คนอื่นทำแทนในในบางเรื่องในบางงานนะครับในมาตราที่ สี่สิบสี่ ปลัดกระทรวงเลขากบทเลขาอาชีวะกระจายอำนาจการบริหารการจัดการด้านรวมทั้งเลขากคสด้วยนะกคสนะเป็นการกระจายอำนาจการบริหารงานจัดการด้านวิชาการงบประมาณบริหารงานบุคคลและก็บริหารงานทั่วไปไปยังปัจจุบันเป็นอกคสเขตพื้นที่การศึกษานะครับก็คือกระจายอำนาจมายังคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาแต่เดี๋ยวนี้มีแล้วเนาะเขตพื้นที่การศึกษานะครับเขาเปลี่ยนเป็นอกคสเขตพื้นที่การศึกษากระจายอำนาจมายังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับแล้วก็กระจายอำนาจมายังสถานศึกษาก็พูดง่ายๆว่าปลัดเลขาไม่ว่าจะเป็นเลขาสปทเลขาชีวะเลขากคสก็กระจายงานมาในเรื่องของงานสี่ด้านนะครับก็คืองานวิชาการงบประมาณบริหารงานบุคคลแล้วก็บริหารทั่วไปมาให้นะฮะอกคสเขตพื้นที่การศึกษาอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของงานบุคคลนะครับงานบุคคลโยกย้ายแต่งตั้งก็จะเป็นงานบุคคลมาที่อกคสเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็กระจายอำนาจมายังสำนักงานเขตนะบางเรื่องก็ให้ดำเนินการแทนอย่างเช่นเซ็นบัตรข้าราชการแก้ไขกพหรือดำเนินการเรื่องอื่นเรื่องใดที่เลขากปทมอบหมายมานะครับมอบหมายให้เอกกระจายอำนาจมาให้ปฏิบัติงานแทนได้อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็สถานศึกษาก็กระจายอำนาจมาในเรื่องของให้กับผอ.นะครับให้กับรองผอ.
นะครับมาบริหารงานทั้งงานสี่ฝ่ายต่างๆนี่นะครับนะไม่ว่าจะเป็นวิชาการงบประมาณบริหารงานบุคคลและบริหารทั่วไปนะครับซึ่งเคยอธิบายไปแล้วเรื่องของการกระจายอำนาจการกระจายอำนาจนั้นอย่างที่บอกคือมันจะมีอยู่ด้วยกันสองที่เนาะที่จะออกข้อสอบก็คือในมาตราเก้าของพรบการศึกษาแห่งชาติใช่ไหมครับนะในมาตราเก้าของพรบการศึกษาแห่งชาติก็คือโครงสร้างและกระบวนการจัดการศึกษาจะต้องยึดหลักหกข้อใช่ไหมครับเอกกระจายมาเสริมระดมร่วมก็คือนี่แหละในมาตราเก้านี่แหละคือมีความเอกภาพด้านนโยบายหลากหลายการปฏิบัติมีเรื่องของการกระจายอำนาจนะการจัดการศึกษามาที่สำนักงานเขตมาที่สถานศึกษาแล้วก็มาที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างนั้นแต่ว่าตามมาตราที่ สี่สิบสี่ ของพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นเป็นการกระจายอำนาจมาในเรื่องของงานสี่ฝ่ายนะครับต่อมาในมาตราที่ สี่สิบห้า อำนาจในการสั่งการอนุญาตการอนุมัติโดยรัฐมนตรีว่ารัฐมนตรีต่างๆเนี่ยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆเนี่ยก็อาจจะมอบหมายอำนาจให้รัฐมนตรีช่วยถ้าไม่มีรัฐมนตรีช่วยหรือรัฐมนตรีช่วยอะไรก็ไม่มีหรือทำงานไม่ได้ก็ปลัดมอบให้ปลัดก็ได้ให้เลขาธิการก็ได้หรือหัวหน้าส่วนที่เทียบเท่าอธิบดีนะในสถานศึกษาของรัฐในระดับปริญญาในสังกัดนะครับแล้วก็มอบให้ผู้ว่าได้นะผู้ว่าได้ต่อมาปลัดกระทรวงปลัดกระทรวงก็อาจจะมอบอำนาจให้รองปลัดผู้ช่วยปลัดเลขาธิการอธิการบดีสถานศึกษาของรัฐในระดับปริญญาในสังกัดผอ.เขตได้ผอ.โรงเรียนได้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดได้นะครับส่วนเลขาธิการเลขาธิการนั้นสามารถมอบอำนาจให้รองเลขาธิการได้ผู้ช่วยเลขาธิการได้อธิการบดีสถานศึกษาของรัฐในระดับปริญญาในสังกัดผู้อำนวยการสำนักนะผอ.สำนักผอ.สำนักบริหารงานหรือเทียบเท่าผอ.เขตนะครับผอ.สถานศึกษาได้นะครับแล้วก็ผู้ว่าได้ต่อมานะครับผอ.สำนักผอ.สำนักบริหารงานหรือเทียบเท่าอาจมอบอำนาจให้ผอ.เขตได้ผอ.โรงเรียนหรือเทียบเท่าได้ผู้อำนวยการสถานศึกษาหรือเทียบเท่าได้ผอ.เขตหรือเทียบเท่าก็อาจจะมอบให้ข้าราชการในสำนักงานเขตก็ได้นะครับผอ.ผอ.โรงเรียนหรือหัวหน้าหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นในเขตก็ได้นะครับตามระเบียบของคณะกรรมการการศึกษาสถานศึกษานั้นกำหนดส่วนสถานศึกษานะครับอาจมอบอำนาจให้ตามที่อกคศเขตพื้นที่การศึกษากำหนดนะครับมอบให้ข้าราชการในสถานศึกษานั้นปฏิบัติหน้าที่แทนได้นะครับส่วนมาตราที่ สี่สิบหก เมื่อมีการมอบอำนาจโดยชอบแล้วผู้รับมอบอำนาจต้องรับมอบอำนาจนั้นและผู้มอบจะมอบให้ผู้อื่นนั้นไม่ได้ยกเว้นเป็นการมอบอำนาจมาให้ผู้ว่าและผู้ว่านั้นมอบอำนาจที่ได้รับมอบมานั้นให้รองผู้ว่าหรือผู้ช่วยผู้ว่าได้อันนี้มอบได้เลยไม่ต้องถามคนที่มอบมาก่อนหน้านี้แต่ถ้ามอบให้คนอื่นที่นอกเหนือจากรองผู้ว่ากับผู้ช่วยผู้ว่าเนี่ยอันนี้ต้องถามต้องถามผู้มีอำนาจที่มอบมาให้กับผู้ว่าก่อนนะครับถึงจะมอบต่อไปได้แต่ถ้าเป็นการที่ให้ผู้ว่ามอบให้รองผู้ว่ากับผู้ช่วยผู้ว่านั้นไม่ต้องขอนะไม่ต้องแจ้งให้กับผู้มอบก่อนหน้านี้นะครับต่อมานะครับในมาตราที่ สี่สิบเจ็ด การมอบอำนาจให้พิจารณาถึง หนึ่ง การอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน สอง ความรวดเร็ว สาม การกระจายความรับผิดชอบ สี่ เมื่อมอบอำนาจแล้วผู้มอบมีอำนาจในการกำกับดูแลผลการปฏิบัติงานของผู้รับมอบ แล้วก็ให้มีอำนาจแก้ไขการปฏิบัติราชการของผู้รับมอบได้นะครับ ก็คือให้มีอำนาจในการแก้ไขการปฏิบัติราชการของผู้รับมอบได้นะฮะต่อมามาดูหมวดที่ห้านะครับหมวดสุดท้ายหมวดที่ห้าการรักษาราชการแทนการรักษาราชการแทนนั้นอันนี้เอาเฉพาะที่ที่ไม่ใช่สถานศึกษานะครับที่ไม่ใช่สถานศึกษานะเอาเฉพาะที่ไม่ใช่สถานศึกษาคือที่เป็นที่อื่นที่ไม่เกี่ยวกับสถานศึกษาเนี่ยถ้าเป็นรัฐมนตรีบอกไว้ก่อนนะครับการรักษาราชการแทนเนี่ยก็คือเขาไม่สามารถปฏิบัติงานได้คือตายนะครับหรือเกษียณหรือป่วยหรืออยู่แต่ไม่สามารถปฏิบัติราชการได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะให้มีการรักษาราชการแทนโดยถ้าเป็นรัฐมนตรีถ้าไม่มีหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ก็ให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเนี่ยรักษาราชการแทนแต่ถ้ามีรัฐมนตรีช่วยหลายคนก็ให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยคนใดคนหนึ่งมารักษาราชการแทนในกระทรวงนั้นนะครับถ้าไม่มีรัฐมนตรีช่วยหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ก็ให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับมอบหมายรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งรักษาราชการแทนนะครับเลขานุการรัฐมนตรีครับถ้าไม่มีหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ก็ให้ผู้ช่วยเลขานุการรักษาราชการแทนถ้ามีผู้ช่วยเลขานุการหลายคนนะครับก็ให้รัฐมนตรีเนี่ยมอบหมายให้ผู้ช่วยเลขานุการคนใดคนหนึ่งถ้าไม่มีผู้ช่วยเลขานุการนะครับให้รัฐมนตรีเนี่ยแต่งตั้งข้าราชการในกระทรวงคนใดคนหนึ่งเนี่ยรักษาราชการแทนนะครับคราวนี้มาดูปลัดนะครับปลัดกระทรวงปลัดกระทรวงถ้าไม่มีหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการไม่อาจปฏิบัติราชการได้เนี่ยนะครับก็ให้รองปลัดรักษาราชการแทนแต่ถ้ามีรองปลัดเนี่ยนะครับหลายคนก็ให้รัฐมนตรีมอบหมายให้รองปลัดคนใดคนหนึ่งเนี่ยรักษาราชการแทนแต่ถ้าไม่มีรองปลัดเลยหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้เนี่ยให้รัฐมนตรีแต่งตั้งข้าราชการในกระทรวงนะครับซึ่งไม่ต่ำกว่าเลขาธิการหรือเทียบเท่าคนใดคนหนึ่งเนี่ยรักษาราชการแทนนะครับส่วนเลขาธิการถ้าไม่มีหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ก็ให้รองเลขานะครับรักษาราชการแทนแต่ถ้ามีรองเลขาธิการหลายคนก็ให้รัฐมนตรีเนี่ยนะครับมอบหมายให้รองเลขาธิการคนใดคนหนึ่งรักษาราชการแทนแต่ถ้าไม่มีรองเลขาธิการล่ะหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ล่ะนะฮะก็ให้รัฐมนตรีนะครับแต่งตั้งข้าราชการในสำนักงานซึ่งไม่ต่ำกว่ารองเลขาธิการหรือเทียบเท่าหรือข้าราชการในตำแหน่งเลขาธิการสำนักหรือผู้อำนวยการสำนักหรือเทียบเท่าขึ้นไปคนใดคนหนึ่งนะครับรักษาราชการแทนแต่ถ้ารัฐมนตรีอาจแต่งตั้งข้าราชการคนหนึ่งซึ่งไม่ต่ำกว่ารองเลขาธิการหรือว่าเทียบเท่ามาเป็นผู้รักษาราชการแทนก็ได้นะครับคือรัฐมนตรีเนี่ยอาจจะแต่งตั้งข้าราชการคนหนึ่งซึ่งจะต้องไม่ต่ำกว่ารองเลขาธิการนะครับหรือเทียบเท่าเนี่ยนะครับมาเป็นผู้รักษาราชการแทนได้นะครับส่วนผู้อำนวยการสำนักถ้าไม่มีหรือมี แต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ก็ให้รองผู้อำนวยการสำนักรักษาราชการแทนถ้ามีรองผู้อำนวยการสำนักหลายคนให้ปลัดแต่งตั้งรองผู้อำนวยการสำนักคนใดคนหนึ่งมารักษาราชการแทนถ้าไม่มีรองผู้อำนวยการสำนักหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ก็ให้ปลัดหรือเลขาธิการเนี่ยแต่งตั้งข้าราชการในสำนักซึ่งเทียบเท่ารองผู้อำนวยการสำนักคนใดคนหนึ่งเนี่ยมารักษาราชการแทนนะครับต่อมาในมาตราที่ห้าสิบสามกรณีที่ไม่มีผอ.เขตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับไม่มีผอ.เขตหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้รองผอ.เขตรักษาราชการแทนแต่ถ้ามีรองผอ.เขตหลายคนก็ให้เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแต่งตั้งรองผอ.เขตคนใดคนหนึ่งมารักษาราชการแทนแต่ถ้าไม่มีรองผอ.เขตหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้เนี่ยให้เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับแต่งตั้งข้าราชการในสำนักงานเขตซึ่งเทียบเท่ารองผอ.เขตหรือไม่ต่ำกว่าผู้อำนวยการสถานศึกษานะผอ.นะฮะผอ.โรงเรียนหรือเทียบเท่าขึ้นไปเนี่ยคนใดคนหนึ่งมารักษาราชการแทนนะครับอันนี้กรณีผอ.เขตนะครับไม่มีหรือมีหรือมีแต่ไม่สามารถปฏิบัติราชการได้นะครับต่อมามาตราที่ห้าสิบสี่ผู้อำนวยการสถานศึกษาถ้าไม่มีผู้อำนวยการสถานศึกษาไม่มีผอ.เนาะไม่มีหรือมีแต่ไม่หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้นะครับทีนี้ในตรงนี้นะครับนะเขาจะใช้เขาจะใช้คำว่ารักษาการในตำแหน่งแต่ตอนนี้ถ้าไม่มีผอ.โรงเรียนก็ให้รองผอ.โรงเรียนรักษาราชการแทนถ้ามีรองผอ.โรงเรียนหลายคนก็ให้ผอ.เขตเนี่ยแต่งตั้งรองผอ.โรงเรียนคนใดคนหนึ่งเนี่ยมารักษาราชการแทนแต่ถ้าโรงเรียนนั้นไม่มีรองผอ.โรงเรียนเลยหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ผอ.เขตนะครับแต่งตั้งข้าราชการในสถานศึกษาคนใดคนหนึ่งเนี่ยมารักษาการในตำแหน่งเมื่อก่อนเขาใช้ว่ารักษาราชการเนาะพอตามคำสั่งของคสช.ก็มาเป็นรักษาการในตำแหน่งนะมาเป็นรักษาการในตำแหน่งเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ก็เป็นรักษาการในตำแหน่งนะครับตามคำสั่งของหัวหน้าคสช.คำสั่งที่ สิบหกทับสองห้าหกศูนย์ ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ในเรื่องของถ้าโรงเรียนนั้นไม่มีผู้อำนวยการสถานศึกษาหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ก็ให้รองผอ.โรงเรียนนะครับมารักษาการในตำแหน่งแต่ถ้ามีรองหลายคนก็ให้ผอ.เขตแต่งตั้งรองผอ.โรงเรียนคนใดคนหนึ่งมารักษาการในตำแหน่งแต่ถ้าโรงเรียนนั้นไม่มีรองผอ.ก็ให้ผอ.เขตเนี่ยแต่งตั้งข้าราชการในโรงเรียนคนใดคนหนึ่งนะครับมารักษาการในตำแหน่งนั้นได้นะครับโอเคจบแล้วครับนี่คือพรบระเบียบบริหารราชการกระทรวงนะครับวันพรุ่งนี้มาทำข้อสอบกันตอบนะครับโอเค